ว้าวฮัลโหลไกด์อันนี้อันนี้อนนเมเชลลงมายามจากอัพดได้บ่ฮัลโหลทาาอย่างลูนเมียนะโอ้เป็นจ้แซ่บอสฮัลโหลไกด์กินแซ่บอสคือพวกินยิอยู่ตลอดเลยนะออบอ อันนี้อาจารเล่นหรออันนี้อันนี้ไม่ไพน์เลยเมู่บ่มีอย่างเชียวลุ่มมะยำก็เลยจัดเมนูเลยหน่อยหน่อยเชียลมะยาำเอาเราไปเบิรงนบ้าเมนูเลยหน่อยโอ้ว้าว อันนี้ปิ้งแลมอ่ะพี่น้องฮู้มอย่างไนึ่งอันนี้แลมเลยแลมเบอรเกดพี่น้องแลมแลมชอบปิ้งแบบบ้านบ้านแบบบ้านเท้าน่งหนึ่งบ้านบ้านทานนอนโอ้หอมาำเลยมาำเยเียิมาาำเิมาจากซิสโก้นีมาจากซิสโก้พี่น้องเซียมาจากอับดตลโอ้นี่มามีกินเนี่ย โอ้ตับดีเลยเ่ยกินน้ไม่กี่ได้แล้วนี่นะนมัวเป็นโตเลนี่นะตับดีด้ยเชียวตตโตอย่างกอตอนแม่ไอเดโอ้มาได้บ่มาได้่ อ้าวสบายดีวันนี้มูมาหามาลงมายามวิกินจัดเมนูเล็กๆน้อยถุกพี่กามาคือกันล็กพี่ลกพี่ใหญ่กามาแล้วก็ลกโซฟีมือผัดเฮดเมนูมาสองสามเมนูเอาไปเช็คกันได้บุญเมนูแรกอันนี้พี่เก้าฟิมอพี่เก้านะครับผัดกะเพราไก่แล้วก็ผัด ซีฟูด้ดใส่กันชายไปยังไงพี่หวัดดีครับหวัดดีครับพี่เตื้ยนโอ้สวัดดีสวัสด,สดีอร่อยมากเลยอาหารสุดยอดแล้วก็จะมีมีเมนูต่อไปนี่ซีฟู้ดครับเราจะมาดูว่าผัดอันานผัดปูผัดปู กุ้ดปูแล้วกันหอยหอยวางร้างประจัดเมนยูหอยวังซ่างและแม่นสแกรปแล้วก็มีกุ้งเนาะสีจัดเมนยูอย่างต่อแรงไปติดตามเป็นต่อเนาะเบิ่งกันยาวๆโอเคชิมข้าวพี่เก้านะโโอ้หม่อย่างนี้นะเทสอย่างนี้ล่างแล้วม่ลองวัดิบมือเลยมือนนี่ เมนบ้านสิบะจัดเมนูข้าวปูข้าวปูรถรสสไตล์บ้านๆพี่นออ้องใส่คือรีก็เป็นยังไงก๋วยเตาบกันเนาะไม่อย่างนี้นะโอ้โหโโห,ห่วยหวยของสร้างพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ,จัดเมนูซาซิมิของ,งสร้าง

มันมันยอนั่ยแต่ซีเซาด์สไปซ์โอ้อยาโอมันมุนมันมุนทั้งดมเลยใส่โตโตดีๆเขาเอามาไขยปาชิคกี้เซลโอเคชัวร์ด้ส่วนแรงบนั้นอันนี้ในคว้าคุกโอ้คว้าปูแล้วน ผมมีอย่างนี้ครับเสียวลงมายามจัดเันโยนเล็กๆน่อยกันมีไผ่โทรมาจะใช่ไหมกระเทียมนะบลาตะกียบใบมะกรูดมใส่เข้าไปกับเทียม มันน้ำมันน้ไม่ต้องใส่ก sure no ็ได้เราอใสไวนมเปจะเยี้ยวนะมืใสแชบแชบรีเซอร์นะมื้อเอไ่้อไว้ไวเยยสอ้ไว้วไอซ่ต้องเปนไวไว้เมนูกิับแก้วสพสุดยอดหรือเป่าแล้วก็เมนูมานี่ไปเช็คกันได้บุงมีอย่างไรนี่โอ้ข้าวปุ้ดน้ายาน้ายา ผมกินน้ำยาเปนะ็นตะแซ่็บด้ยข้างนองอาหารเปียบคือมันทำโเซมันต้องทำกลอบสตื่นนูคือเกาลัอบสตื่นนู เต็มเลยนนนะวัี้ขาจัดเต็มเลยนเนี่ยเยอะใช่ไหมใช่ใช่จัอยู่ข้างในข้างในเนี่ยรสชาติเป็นยังไงโอ้โหรมควิทหอมมากเลยนะหอมเลยหอมเลยนะสุดยอดสุดยอดเลยแหละอ่าฮะสุดยอดสุดเด็ดแบบสตรีทฟู้ดอ่าฮะสุดเด็ดสุดเด็ดเลยนี่พี่เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเยี่ยม รวมรวมบาบาปินโลลองเขาบากับพิซโนโลกนะเนี่ยซุดปุ่นมาโอ้เฮ็ดอย่างเลว่าวงเพราะเอาวงไม่ตัก แต่บวกไหมนี่ขาดเออแล้วซีเขาเหนียวสวยเมเซียลงมาหยามจัดชุดใหญ่เลยเนี่ยให้ใส่ใส่อันนั้นบอกใส่แบบเผ็ดปะบอกบอกเด็กมันจะกินไม่ได้นะบอกบอกแบบพัดธรรมดาล่ะก็ไปใส่พริกใหญ่นะมาใส่พริกใหญ่ขยะกกระเป๋านะเอาเลยจัดเลยเนี่ย แซบแซบบบอัดเิเครื่องมันจะมาซีมข่ปุ่นขปุ่นข่ปุ่นข่ปุ่นนะต้วกินน้ำยานะคะโหน้จม้อใหญ่มากอะใหญ่บ้างนะฮะน่ากินมากเลยหอมนะหอมหอมดอ้วคร โอ้ตร oh, oh, oh. ม,มาลองขับปุ้นมาเนี่นะนะพี่กาว่าแซ่บมากเลยท่านมาลองดูขับปุ้นเปอร์ซ็นตโกขัปุ่นเปอร์นต์โลกด้วยพี่น้องด้วยอันนี้ขับปุ้นหลวงมาบางกับเปอร์เนตโลกผสมกันมาต้องซิม

แซ่บเลยแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยมากเอาแซ่บไงมาเลยนี่เตรียมเครื่องสิพัดเมนูัต้ง This is all, what to do bỏ pha thăm sư bung nick Bỏ nãy tắm nick dang nãy bung nick dang nãy bung nick dang nãy bung nick dang nãy Xe bò, dang nãy bung nick dang nick dang nick nó nick dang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 

โครครับัก,กระเีเ่ยนัเจ้าบอกเอาหอมไส่เกี่ยวคองแล้วก็เอาหอมไส่เลยเเามาดิโอ้ เราซอสไซแบบนี้อันน้นมันสุกง่ายบ่กง่ายกง่ายเนาะอันนั้นเนาะอันนี้แซ่บใหญ่เลยแซ่บใหญ่คนำไมทแบบนไ่หรอกพี่่อแทนกับข้าวเฉยๆ หน้าตยาแซ่บใหญ่นี่ยเป็อันนี้แมนในชื่อใหญ่เในนี่ในแมนในชร่ใหญ่มาคุมเลยหอมหอมนี่ก็มะละกอแกกมิลลิมิตนะมะละกอแกกผู้ใดญ่มาผู้บ้าวต้กดไลค์กดอนเชียร์เด้เด้อกระดิ่งพร้อมเด้อจ้าจ้า ก็เอผักซาลาลีใส่พีนน้องอนะนะ่แล้วน่โอ้จะไปหาผาดใหญ่ต้องเอาถาดใหญ่ใส่ผัดเล็กก็ได้นะโอ,โอ้หน้าตาเงยเอหอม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 ที่จริงทีงอนะมัดที่ไขเราใส่ที่ไขก็ได้นะเนี่ยจะมัาบอกเด็กน้อยก็ดี้นเป็นมัมดแต่ที่ไขดำก็ได้ มื้อหลังจะผัดปลาหมึกไข่เค็มให้กินเด้อโอเคทั้งลอบสเตอร์ทั้งขัวปูลวปลาหมึกลวกปลาหมึกน้อยน้องนี่ตัวอะวแ่ี่่อเรจแล้วเสบ็บ เด็กแขกไดีเอาให้แขกกินแม่แขกมากินเนี่ยว่ดเส้นมเหอส้นวตามดูว่าบ่อปูบม่กี้เอากินกินกบ่กินกินถ้วยกินปูกูไม่แข็ไม่แข็ย่ำหมดได้กินแั่วผักไม่ได้ไม่ได้เราสังสีนี้มันเชื้อหรือตเียอ่นี่ก้าสนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเลยอ่ะมาดูไม่ออกเว่าลองปูไปดูในรายการเดี๋ยวบ้าทำอะไรให้มันบอกว่าสีของผู้หรืต มึงบมึงเต็หอยวงร้างช่คุแต่อหอยงวงร้าไหมเหองวงซ้าดูออกเดินดำมืดดำๆเออดูผู้ทำมันตัวเล็กๆหัวกูเจ้าผู้ขายหน้ามือเจ้าอ้าเอาพจริงมจริงไม่ใช่ขายหน้าเฮ้ยงวยงวย

คุณก็หาคุณแก่ให้ดีเ้อะาอย่างนั้นหละตาทำไมไม่ปีทานที่ที่บางไทยอ่ะแก่ไ้เาเลยว้ว่ะตมเป็นจ็ิง้าสาวไปด้วยไม่ักินอ้าว่แก่ไม่แจ้งไม่ยต่อไปเน้อมันวางสร้างเลยไม่ยืดต่อไปเ้อ ຊິມີຮອກ้งง ทชามีไอนี่เพื่อนที่สั่งมาเพื่อนจากจะงียกในแม่สาวๆเราบอปุกได้ยกียกมันยกติดกันก็ไม่ไหวได้ที่เนี่ยเเนเปโอ้ยกทักกวนเลยพี่มันใส่ไนมมันก่่อติมถกกวนเลอ มันที่เอพอรบบเสี้ตีเสียวหงบเสตน้ต้นมันมันน้าเกินน้ําหลเกินคก็ไปใคก็ไปไปพี่ปี้ชาน้ตายอ้าวผู้ชายไม่ทันผู้หญิงแล้วเด็กกินเราเลยโอ้พี่พอแล้วตุ้ยหพี่พอแล้วพี่พอแล้ว Mà, bán บัดนี้สิมาหัวหวยงองสร้าง

ัเลยคัเลยคัเลยคัเลยโอ้ติดเลยติดเลยตอนี่เขาใส่อะรย่างเงี้พี่น้องวางวงสร้างอันนี้เป็นทำมาเล้พี่น้องทำมาเลทำำมันจะเป็นต้มเาอีเรตายมึงนี่ล่เอาเ่้องเรอีก่ออสมม่ แล้วแต่เป็นเรื่องเป็นหลาวแผแพ้อ่้อีเน้มาได้กับเบิร์ดอันนี้กับเบิร์ชเบิร์ดอ้ยคนอ่ะโอ้ยอยู่มันข้นนักนี่เนาะ้ปาแพ้ออกหวานเนี่ยพื่อนเจ้เ่นสน่าสล่งดบดิบดีกวนี่ ม่ัวไอนี่นมันเป็นัวีนแล้วมันเนน้ามันพี่น้องมันซุกเอาไปซอยไปนี่ไอ้ยตอนเป็นอยู่บ้านอยงนียไออูยเนี่ยุมอยคุมเลยนนี้หายนไไปคุมกันไอ้ากนยังค่ายกันอยู่นาไปไไปไทยไปไปไทโยกป ไม่ไปนนบเไม่ไปนอนะับเจ้าเม่ไมังสร้างรถบ้านเร่าแ่วกอะไร้าง่าน่แมาองกินแต่คือเมาพ่ลลกิโล่อย่างว่าเจ้ากินเหล้าคนละย่้อบ่ทำไมเมามเอาน่อยซิมซิมมเอาน่อยจิมโซแดรคนมาจะกไก่ซิมเมา ใช้หล่ารถไปยังเมันข <oh> ึ้นใจไม่ถึงใจไม่ถึงมันหึ้นน้อยจัดการน้อยจัดการยุ้ยยุ่ยยุ่ยอะไรอะไรใสขี้เหล่าเขาอะไรใสน้อยน้อยน้อยจัดการจี๋ปะเฮ้ยมาได้อยู่ ได้ยืนนอนนี้ะอ้นยะพยานยเออเสน้นอย่างพยานพยานยรอแม่รอแม่เชียวเอาไปเป็ซาบีใส่จะพอกินอะไรเจ้ะดกินเออ้องจุงนอม้ไพ่ดแค่ได้อเด้อโอ้เส้นเดวิดขับรถจกัน he can drop ว้าอุบอะไรกัเอเออ c อ่ he c ว่างเช่าแซ่บว่เนะเพราะว่ากับเสื้อมาติดค้างนี่เรื่อัข้าะโอ้ยมีกำลังดังวันุ่นนะมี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 สางเรีางร้างสร้างสร้าสร้างสี้ีงสรางางสร้างร้างีร้ายสร้างสร้างส้ามีราง้างสร้างสร้ามสรมาีมี้างีร้างมร้างสร้างสร้างีร้มงสี้างีร้างสร้ามีร้างสร้าร้า้าาาร้าง้างร้งสร้งร้งสา้่้ มันมีหอยเดี๋ยวนี้อยู่ไมใประกันต้องขายลเพื่นดมกของคุ้าย a อ้เนอมีจังเลยเขาเจ้าไปอันนั้นภาคใต้เขาไปมันพ่นออกมาขนาดไอ้เนีหอยล้อเชียว่าสูงได้กินเนยอมือไ้จับเต็มเชียวมาาด้วยถ้าว่าถว่า กินอะไรกินอะไรกินอะไรกินะเพง u t u e เปิับบ้านยังมีคนติดต่อไปเพราเพลงหลายบ้านน้อันนั้นนคบะรับนะบนะครับนรับนะรันะครับนะครับนัรันนัรันรัน อันนั้นนักเมาอันนี้วนเอร์เลยเนี่ยเเอันนี้ m e d c เ l อนน e d i นเมาอันนั้นเ่มดคว่ไปเป็นนักร้องเอานสโลเรนซิมเิร์สแดนเลยเนี่มาสโลเรนี่นนยเนี่เนนี่คันคันคันนักเต้นแบบแบบบ้านเจ้าเ่ะต้องเรามเนบ้านเจ้าบนมรร โอเคโนบ้านเจ้ากันมือนกันเออแล้วเออโนร็เดวิดแต่ว่าต้องให้เผยกั่อนโคดี้ยืดอีกโควิดขนาดโควิดคลิปนี้ก็ขอเพลงจบเพลงเขาได้เนมต่อมาให้เยอะเจอกันคลิปต่อไปบายบาย